โอ๊ย
น้ำมนต์น้ำมนต์ มันเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
น้ำมนต์นั่งก่อนนั่งก่อนต้องล้างแผลให้สะอาดก่อน เจ็บไหม
น้ำมนต์ไม่เจ็บแต่น้ำมนต์โมโหตัวเองต่างหากทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง น้ำมนต์ไม่น่ามาที่นี่เลยค่ะพี่ภาสเป็นปัญหาให้คนอื่นเขาเปล่าๆ
พี่ต่างหากแหละที่เอาปัญหามาให้น้ำมนต์อ่ะ น้ำมนต์ พี่ขอโทษนะ ถ้าพี่ไม่ปล่อยให้น้ำมนต์ทำอาหารเย็นคนเดียวอ่ะ มันก็คงไม่เกิดปัญหาหรอก พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแกล้งน้ำมนต์นะแต่พี่แค่อยากให้น้ำมนต์รู้ว่าการออกค่ายอ่ะมันหนักแค่ไหน พี่ก็นึกว่าน้ำมนต์จะถอดใจกลับบ้านซะอีก แต่น้ำมนต์ก็ทนอยู่ต่อได้นี่
พี่ภาสเชื่อหรือยังคะว่าน้ำมนต์ไม่ใช่คุณหนูอย่างที่พี่ภาสคิด น้ำมนต์ทำงานหนักได้น้ำมนต์เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ
จ้าเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนเข้าใจแล้ว รออยู่นี่นะเดี๋ยวไปเอายามาใส่ให้นะ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคน